นายกรัฐมนตรียืนยันมีแนวทางปฏิบัติการจัดกิจกรรมของหน่วยงานภาครัฐอย่างชัดเจน โดยไม่มีคำสั่งให้ยกเลิกการจัดงานประเพณีแต่อย่างใด
นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย กล่าวถึงกรณีข้อสงสัยเกี่ยวกับแนวทางการจัดกิจกรรมของหน่วยงานภาครัฐ อาทิ การจัดงานประเพณีลอยกระทง โดยยืนยันว่ากระทรวงมหาดไทยได้ชี้แจงแนวทางปฏิบัติอย่างชัดเจนแล้ว ไม่มีคำสั่งให้ยกเลิกการจัดงานประเพณีแต่อย่างใด และข้าราชการทุกระดับมีความเข้าใจตรงกัน และรัฐบาลก็ยังมีแผนที่จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติที่นอกเหนือจากงานพระราชพิธีที่กำลังดำเนินอยู่ เช่นวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ 9 เป็นต้น
ไม่มีการยกเลิกนะในเรื่องของกิจกรรมเทิดพระเกียรติเราก็ทำอยู่โดยตลอดไม่ใช่เฉพาะองค์สมเด็จในพระบรมโกศเท่านั้นนะครับแต่ว่าก็มีโอกาสใดที่จะต้องมีการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติแม้กระทั่งในวันเฉลิมพระชนมพรรษาของล้นเกล้ารัชกาลที่ 9เราก็ยังคงให้มีการจัดกิจกรรมเหล่านั้นอยู่
นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยยังกล่าวอีกว่าหน่วยงานต่างๆมีแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจน สามารถประกาศหรือพิจารณาปรับรูปแบบกิจกรรมให้เหมาะสมกับสถานการณ์และช่วงเวลาได้ โดยที่ผ่านมาได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายเป็นอย่างดี เช่นการจัดคอนเสิร์ตของวง Blackpink เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็สามารถดำเนินการได้อย่างเรียบร้อยและสวยงาม ซึ่งทุกฝ่ายให้ความเคารพและเข้าใจต่อสถานการณ์เป็นอย่างดี ชวิสา ประทุมมา รายงาน